ปไปสายคุณนัทพงศ์นะคะจากพี่เจตสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะถามได้เลยค่ะ <toggle. S 1> มีปัญหาเรื่องอะไรคะครับถามว่าพอดีเขาจ้างผมให้ออกคืนใช้ไฟไฟ้าเขาเียครับจ้างคุณทําอะไรนะรายทีนี้แ,แีเขาไม่จ่ายครับจ้างคุณทําอะไรนะครับให้ออกคือใช้ไฟไฟ้าให้ครับให้ออกคือให้ไปซื้อเครื่องใช้ไฟไฟ้าให้ในชื่อของคุณใช่ไหมคะใช่ครับ แล้วยังไงคะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเขาไม่จ่ายเขาให้ทอยางอย่างพี่หนอมีล่างอย่างเช่นพี่หนอมเนี่ยมีบอกมี่มีซื้อของไม่ได้เอาชื่อพี่หนอมไปซื้อให้หน่อยแต่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่คล้ายๆว่ามี่จะผ่อนเองประมาณนี้ใช่ไหมใช่ไหมคะประมาณนี้ไหมคะแต่เพื่อนไม่ผ่อนใช่ไหมคะแล้วเขาก็ไม่ผ่อนให้ใช่ไหมเขาก็ไม่จ่ายเงินผ่อนใช่ไหมใช่ครับแล้วคุณก็ไม่ได้จ่ายให้กับเจ้าของไฟฟ้าใช่ป่ะใช่ครับใช่สวยแล้ว ซวยแล้วเป็นอะไรคะที่ซื้อมาเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทไหนอะไรยังไงคะโทรทัศน์ครับเป็นสินค้าเงินผ่อนใช่ไหมใช่ครับอ่าแล,วล้วโทรทัศน์นันยังอยู่บ้านคนนั้นอยู่ไหมอะ่ะไม่อยู่ครับแล้วเขามาตามบาโทรทัศน์คืนใช่เปล่าใช่ครับใช่แล้วไม่มีคืนใช่ไหมใช่ครับคุณโดนข้อหาช่อโกงอะ่ะ ไม่พอเราก็ยังไม่มีของอีกนะเราควรเป็นคนทําสัญญาซื้อถูกไหมล่ะครับอย่าทําคือนี่ไงถึงบอกว่าไอ้พวกไอ้พวกปล่อยปล่อยเงินกู้นะอ้างว่าซื้อขายทองคํใช่ใช่จริงๆิปล่อยกู้จริงๆงคือการปล่อยกู้แต่แต่แต่ว่าเลี่ยงเลี่ยงความผิดในทางแพ่งกับอาญาก็คือว่าสมมติแ่บนี้พี่เป็นคนปล่อยเงินกู้นะแต่ว่าทําสัญญาเป็นการซื้อขายทอง จริงเวลาฟ้องพอถ้ามี่เบี้ยวไม่จ่ายเงินคืนดอกเงินกู้ให้พี่พี่ก็บอกเอาทองคืนมาอ้างตรงนี้มี่จะมีทองที่ไหนเพราะหนึ่งมี่ไม่ได้เอาทองไปแล้วสองถ้ามี่มีตังจะมากู้พี่ไหมแสดงว่าพี่ไม่มีไม่จะพี่นะมี่ไม่มีมี่มี่ไม่มีไม่มีทั้งทองเลยไม่มีทั้งเงินและทองถูกว่าถูกโอเคพี่ก็เลยต้องไปแจ้งความข้อหาเจ้บโกงเอาทองไปแล้วไม่คืน าสัญญทีจริงๆคือการกู้ยืมอ,<ช>อย่างนี้อย่าทำเพราะมันจะมีโทษจำคุกสามปีนั่นนะโช่าโกงอ่ะทีนี้ของคุณคุณเช่าซื้อสินค้าของเขาอย่างเนี้ก็เหมือนกับซื้อรถยนต์แล้วก็ไม่ผ่อนแล้วไม่ลดไปคืนเนี่ยเอารถไปขายเอารถไปจำนำอย่างเงี้ยเหมือนกันเหมือนกันทีวีก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณต้องรับจ่ายแล้วละครับพี่ถ้าคุณไม่รับจ่ายคุณก็โดนถูกแจ้งความเพราแจ้งความคุณยัางอะเห็นว่ากําลังกันดเดินเรื่องอยูอย่ครับอ อ่าจะมีวิธีแก้ไหมครับฮะจะมีวิธีแก้ไหมครับวิธีแก้คือพี่ต้องจ่ายเงินผ่อนเขาแทนนะจนกระทั่งหมดค่าตัวทัอ,ะอท่ะแล้วแล้วเราจะลดหนีไหน้ได้ไหมลดหนี้ได้ไหมก็ไปเจราจาเขาเขาดูดูเขาจะยอมบ้างไหมใครมาขายอบง<ข>ังหรือเขาเขายอมว่าเขาเขาบอกว่าทางบริษัทเขาจะส่งเอกสารและให้ไปคุยกับสาร เออเออนั่นแหละนั่นแหละเรื่องใหญ่แลลวไปอย่างเงั้ยเงนก็ตัวดีเนาะซื้อมาราคาเท่าไหร่แล้วก็ผ่อนไปทีวีเครื่องหนึ่งไม่น่าจะกี่ตังค์มาประมาณสองสองหมื่นกว่าบาทครับสองหมื่นกว่าบาทแล้วก็ผ่อนไปแล้วเท่าไหร่อะยังไม่ได้ผ่อนเลยครับเอ้เหตุเกิดนานหรือยังคะเนี่ยและคนที่มันเอาทีวีไปอ่ะมันก็ไปแจ้งความคุณทีวีติดต่อได้ครับแต่เขาบอกว่าเขาเขาไม่มีติดต่อได้นะแต่ไม่มีฉายให้ครับ ครับเพื่อนดีดีนะพี่หอมดีงามเอาแก้ปัญหานี้ก่อนค่ะแล้วคุณไปไล่เบื่อนกับเพื่อนไล่บี้กับเพื่อนคุณนาไปไล่บี้เอานะคุณมีหลักฐานผมไปแจ้งความไปแล้วเพราะว่าไอทางคนที่เอาไปเขาบอกเขาก็จะยอมรับผิดทุกอย่างคุณไปแจ้งความรักทรัพย์ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ครับไปแจ้งความแต่แต่ลงเป็นบันทึกประจําวันไว้ว่าเอาคนนี้ไปคุยว่าเขาจะทันไงเขาบอกเขาก็จะยอมรับใช่ทุกอย่าง อาคุณแก้คุณก่อนคุณก็ต้องไปผ่อนแทนเขาครับผมค่ะไม่ผ่อนแทนเขาก็ฟ้องคุณแจ้งความดําเนินคดีคุณก็หาช่อโกงอ่ะช่อโกงไีโทษจำคุกสามปีอ่ะใช่ครับอย่าเอาแก้ปัญหาปลดตรงนี้ก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ